โยชิหรือชื่อจริงก็คือซาซากิ โยชิซึมิ นักร้องและนักแสดงดาวรุ่งวัย 19 ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถบรรทุก เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตามรายงานเผยว่าโยชิได้ขี่มอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ชนเข้ากับรถบรรทุกที่สี่แยกแห่งหนึ่ง ในเมืองคาวาซากิ จังหวัดคานากาวะ ในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน และเสียชีวิตในช่วงเวลาประมาณ 02:15 น.ที่โรงพยาบาล ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่ารถบรรทุกเลี้ยวขวาบริเวณสี่แยกที่มีสัญญาณไฟ มาชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของโยชิที่วิ่งมาทางตรง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมผู้ขับรถบรรทุกวัย 60 ปี ด้วยข้อหาขับรถโดยประมาทจนส่งผลให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ต้นสังกัดของโยชิได้ยืนยันการเสียชีวิตของเขาในวันนี้ และขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของเขา แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนเขามาโดยตลอด โดยงานศพและพิธีไว้อาลัยจะจัดขึ้นอย่างเป็นส่วนตัวเฉพาะญาติสนิทตามความประสงค์ของครอบครัว โยชิกำลังเป็นนักร้องและนักแสดงที่มีอนาคตสดใส เขาเริ่มเข้าวงการด้วยการเป็นนายแบบ มีชื่อเสียงทางวงการแฟชั่น ได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังมากมาย มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมถึง 135,000 คน มีผลงานการแสดงซีรีส์ The World Where Only I Am 17 Years Old และหนัง Taro the Fool เขากำลังเป็นที่จับตาหลังจากเข้าร่วมรายการเรียลิตี้ปั้นวงดนตรีหน้าใหม่ Yoshiki Superstar Project X ที่ได้ศิลปินดังโยชิกิแห่งวง X Japan เป็นโปรดิวเซอร์และผู้ดำเนินรายการ เขาเพิ่งผ่านเข้ารอบ 20 คนในตำแหน่งนักร้องนำไปไม่นานนี้ ส่วนรายการ Yoshiki Superstar Project X ได้ออกแถลงการณ์แสดงความเสียใจโดยเผยว่า ทางทีมงานเองก็ยังไม่สามารถทำใจได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอส่งกำลังใจไปยังครอบครัวของโยชิและขอให้เขาไปสู่สุคติ ส่วนเรื่องการออดิชั่นจะมีการประชุมกันเกี่ยวกับแนวทางในอนาคต และจะแจ้งให้กับผู้ที่ติดตามรายการทราบอีกครั้ง